ค่ะวันนี้จะมาติวเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ หนึ่ง มวลคือสภาพต้านการเคลื่อนที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ถ้ามีมวลมาก ก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้น้อย แต่ถ้ามวลน้อยก็จะเคลื่อนที่ได้มาก สอง คือแรง แรงทำให้เกิดการเคลื่อนที่มีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นปริมาณเวกเตอร์ สาม น้ำหนัก น้ำหนักเป็นแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุในแนวดิ่ง มีหน่วยเป็นนิวตัน สี่ แรงตึงเชือก แรงตึงเชือกเป็นแรงที่เกิดขึ้นภายในเส้นเชือก จะมีทิศทางพุ่งออกจากวัตถุ ห้า แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวในทิศตั้งฉากกับพื้น นี่ หก แรงเสียดทาน แรงเสียดทานเป็นแรงต้าน มีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ จะแบ่งออกเป็นแรงเสียดทานสถิต มีสูตรคือ มิว เอ็น แรงเสียดทานจลน์ คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่ อะไรวะ ขณะที่มวลกำลังเคลื่อนที่ จะมีขนาดคงที่สูตรคือ เอฟ เค เท่ากับมิว เค เอ็น สูตรแรงที่กระทำต่อวัตถุ ก็จะมีอยู่สามสูตรคือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เท่ากับลบ เอฟ สอง ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ คือเมื่อมีแรงซึ่งมีขนาดไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุ จะทำให้เกิดความเร่งในทิศเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำ และขนาดของความเร่งจะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์ และจะแปรผกผันกับมวลของวัตถุ ส่วนซิกมา F เท่ากับศูนย์ จะใช้เมื่อวัตถุสภาพอยู่นิ่ง หรือสภาพเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในแนวตรง นอกจากจะมีแรงแรงลัพธ์ซึ่งมีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุนั้น เอฟ หนึ่ง เท่ากับลบ เอฟ สอง คือ แรง แรง ทุกแรงกิริยาต้องมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากันและทิศตรงข้ามกันเสมอ การหาเวกเตอร์ลัพธ์จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือ หนึ่ง แรงไปในทางเดียวกัน จะก็นำแรงมาบวกกันก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ สอง กรณีสองแรงสวนทางกัน นำแรงมาลบกันก็จะได้ เวกเตอร์ลัพธ์เออ สามกรณีแรงสองแรงทำมุมเซตาต่อกัน ก็จะใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ root F หนึ่งยกกำลังสองบวก F สองยกกำลังสองบวกสอง F หนึ่ง F สอง cos เซตา และถ้าเป็นในกรณีการแยกเวกเตอร์ใช้หาแรงลัพธ์ เมื่อมีแรงย่อยมากกว่าสองแรงโดยแยกแรงเหล่านั้นให้อยู่บนแกน x และแกน y จะใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ root F x ยกกำลังสองบวก fy ยกกำลังสอง ส่วนมุมหาได้จากแทนเซตาเท่ากับ fy ส่วน fx สูตรการหาน้ำหนักคือ W เท่ากับ mg W คือน้ำหนักที่ต้องการหา m คือมวล g คือแรงโน้มถ่วงของโลกหรือความเร่ง สูตรอัตราส่วนระหว่างน้ำหนักของมวลสองก้อนเมื่ออยู่ในบริเวณเดียวกัน ก็จะใช้ ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วน ดับเบิลยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง W ก็คือน้ำหนักของมวลก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองเท่ากับมวลก้อนที่หนึ่งส่วนก้อนที่สอง การหาแรงของวัตถุในแนวดิ่ง ถ้าวัตถุมีทิศทางขึ้นก็จะใช้ T ลบ mg เท่ากับ ma แต่ถ้าวัตถุมีทิศทางลง mg ลบ T เท่ากับ ma ซึ่ง T คือแรงที่วัตถุกระทำ จากที่เราดูเนื้อหาไปแล้ว เราก็จะมาทำโจทย์กันนะคะ ข้อแรกก็คือ รถ B มีมวล สองร้อย กิโลกรัม เคลื่อนที่พื้นเอียงด้วยความเร่ง สองจี เมตรต่อวินาทีกำลังสอง มวล A ขนาด หนึ่งร้อย กิโลกรัม วางอยู่บนรถ B และถูกยึดไว้ด้วยเชือก S ดังรูป กำหนดให้ไม่มีความเสียดทานระหว่างมวล A กับรถ B จงหาแรงดึงเชือกว่ามีค่าเท่าใด ในข้อนี้เราก็จะพพิจารณาเฉพาะมวล A ถ้าวาดรูปใหม่ก็จะได้ อย่างนี้ จะได้นาน
ใจ
อันนี้คือมวลที่เราต้องการหา อันนี้คือแรงตึงเชือก โจทย์กำหนดมาให้ว่า A เท่ากับ สองจี อันนี้คือแรงที่ แรงของมวล เอ็ม จี อืม
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ จากสูตรที่ว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราก็มาดูแรงคือแรงที่กระทำกับมวลนี้มีแรง T กับแรง เอ็ม จี ซึ่ง เอ็ม จี นี้ก็มาจาก น้ำหนักของมวล ต้องแตกแรงให้มาทางแกน Y ซิกมา F ของเราก็จะเป็นแรงสองแรงนี้ซึ่งอยู่ทิศตรงข้ามกัน ก็ต้องนำมาลบกันก็จะเป็น T ลบ เอ็ม จี sin สามสิบองศา เท่ากับ เอ็ม เอ เขาให้เราหาแรงดึงเชือกว่ามีค่าเท่าใดคือให้หา T ก็ย้ายสมการ ก็เป็น เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี sin สามสิบองศา ดึง M ออกมา มวลเขาบอกมาแล้วว่ามีขนาดหนึ่งร้อยกิโลกรัม A คือ สอง จี ไซน์ สามสิบองศา คือ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ แรงดึงเชือกก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ จี นิวตัน เรามาดูข้อที่สองกันนะคะ คือจากรูปจงหาขนาดแรง P ที่น้อยที่สุด ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวขนานกับพื้นเอียงได้ระยะทางหนึ่งเมตร โดยที่งานที่เกิดแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับศูนย์ จากรูปถ้า จะหาแรง P ที่ค่าน้อยที่สุด ลองวาดรูปขึ้นมาใหม่ มวล เรารู้ว่าตรงนี้สามสิบองศา มีแรง P อันนี้คือแรง P ที่กระทำกับ มวล เราก็แตกแรงออกไป ตามแกน ตรงนี้จะเท่ากับสามสิบองศา
จบทางที่บอลเลย
อันนี้ก็จะเท่ากับสามสิบองศา อันนี้จะเป็นแรงของมวลคือ เอ็ม จี แล้วถ้าแตกแรงชิดมุมจะได้ cos ก็จะเป็น เอ็ม จี cos สามสิบ องศา อันนี้ก็จะเป็น P cos สามสิบ องศา P sin สามสิบ องศา อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี sin สามสิบ องศา จากโจทย์ให้หาค่าแรง P ที่น้อยที่สุดที่ทำกับวัตถุ ก็ต้องใช้แรง P sin สามสิบ องศา เพราะว่า P cos สามสิบ องศาจะมีค่ามากกว่า sin สามสิบ ก็จากรูปจะได้ว่า P sin สามสิบ องศา จะมีค่าเท่ากับนี่ เอ็ม จี cos สามสิบ องศา ย้ายข้างให้เหลือ P ตัวเดียว ก็จะเป็น เอ็ม จี ส่วนด้วย sin สามสิบ องศาส่วน cos จะเป็น เอ็ม จี เท่ากับ tan สามสิบ องศา ดังนั้นขนาดของแรง P ที่มีค่าน้อยที่สุดที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวขนานกับพื้นเอียงก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ส่วน tan สามสิบ องศา